สาธุ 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 พระพุทธ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานเก้าเป็งส่องฟ้า ไหว้สาพระเจ้าบุ ในวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เดือน 9 เหนือขึ้น 15 ค่ำ ณ วัดม่อนป่าสัก ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ร่วมสรงน้ำพระเจ้าบุ พระพุทธรูปหินโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ สรงน้ำพระธาตุเด่นชัยศรีศรีโคมคำ เพื่อความเป็นสิริมงคล สนุกสนานกับรำวงย้อนยุค และชมการจุดบั้งไฟบูชาพระเจ้าบุตามประเพณี ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ โต๊ะจีน โต๊ะละ 1,000 บาท เป็นเจ้าภาพไทยธรรมถวายพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ชุดละ 1,000 บาท เจ้าภาพถวายไทยธรรมหัววัด วัดละ 300 บาท ร่วมทำบุญถวายผ้าห่มพระธาตุ ถวายตุงซาวา ตั้งโรงทานอาหารเครื่องดื่ม ได้ตามจิตศรัทธา ทำบุญออนไลน์ผ่านธนาคาร ธ.ก.ส. เลขที่บัญชี 020 264 72794 ชื่อบัญชีวัดม่อนป่าสัก ติดต่อสอบถามพระอธิการเอกลักษณ์ ศีลสังวโร เจ้าอาวาส 084 809 0897 อย่าลืม วันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 ร่วมงานบุญที่ยิ่งใหญ่ สรงน้ำพระเจ้าบุ พระพุทธรูปหินโบราณ สรงน้ำพระธาตุเด่นชัยศรีศรีโคมคำ น้อมนำบูชาพระสีวลี พระอรหันต์แห่งโชคลาภ ในงานเก้าเป็งส่องฟ้า ไหว้สาพระเจ้าบุ ณ วัดม่อนป่าสัก ตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย